สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ จีนนี่เป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะใช้เลขจากชุดที่หกเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่เลขสองตัวท้ายพอนะครับ มันจะมีรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช้าบ่ายจะทำยังไงครับ คือคร่าวๆคือถ้าเช้าถูกเข้าคือหยุด ถ้าเช้าไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ตัวรายละเอียดจะอยู่กลางๆคลิปนะครับ โอเค เรามาดูผลกันจริงๆนะครับ จีนนะครับของวันพฤหัสนะครับ อ่า นี่ครับวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสเลขชุดที่หกนะครับ เลขสองตัวคือเลขเจ็ดสองครับ หลายๆท่านถามจริงไหมครับ เลขเจ็ดสองก็นี่ครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับ ในไลน์กลุ่มครับ นี่นะครับ จีนนะครับ มองเห็นนะครับ นี่นะครับ ขีดเส้นสีม่วงไว้นะครับ นี่นะครับ เลขเจ็ดสองนะครับ นี่นะครับ จีนเช้าบ่ายครับ สิบทับเก้าทับหกสามนะครับ สองตัวบนนะครับ เลขชุดที่หกนะครับ ขีดเส้นสีม่วงนะครับ เลขเจ็ดสองนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ก็คือเอาเจ็ดสองบวกยี่สิบสี่ได้เก้าสิบหก เจ็ดสองลบยี่สิบสี่ได้สี่สิบแปด จะไม่ได้ครบครบทั้งหมดนะครับ อ่า ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็คือแบ่งปันกันนะรุ่นครับที่เดือนละสามร้อยบาทครับ ต่อหุ้นทั้งสี่ชุดที่ผมเคยลงให้ใน YouTube ครับ ก็คือเอาไปทั้งหมดนะครับ ไปแบ่งกันแบ่งกันไปนะครับ โอเคนะครับ เจ็ดสองนะครับ เช้าหนึ่งหกคือหลุดหลุดเช้าครับ มาเข้าที่รอบบ่ายแปดห้าครับ ส่วนไอ้ท่านที่ถามแล้วจะมีเช้าบ่ายอย่างนี้เราจะทำยังไงก็ต้องแนะนำเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็คือสมมติเว็บท่านไปรูดจากเก้าสิบสองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีจากเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านะครับ สมมติถ้าเข้ารอบเช้าคือหยุดนะครับ ถูกแล้ว ไม่แนะนำให้ตามบ่ายต่อ ถ้าเช้าหลุดก็คือต้องทบมาที่บ่ายลักษณะนี้ครับ พอทบมาก็ได้ทุนรวมแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถูกรอบบ่ายก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าถ้ารูดเก้าสิบสี่เว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะถูกเยอะกว่านี้นะครับ นะครับ พอเข้าใจนะครับ ไปบวกลบดูเองนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ารูดหุ้นหนึ่งชุดนะครับ เล่นตัวละเริ่มเล่นบาทสองบาทควรจะมีทุนสำรองประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นก็คือแบบนี้ครับ ท่านได้อันนี้คือผลจริงๆครับ คือไอ้ช่วงที่ท่านแบบสมมติมันถูกติดกันมากกว่าวันสองวันนะท่านก็เก็บเป็นกำไรไว้ไงครับ ส่วนที่มันหลุดอย่างนี้ครับ ก็จำเป็นต้องดึงทุนออกมาครับ อย่างนี้ครับ ยังไงมันก็มีหลุดครับ มันถูกทุกวันทั้งสองร้อยห้าสิบวันที่ตลาดหุ้นเปิดเป็นไปไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่าช่วงไหนจะถูกมากถูกน้อยถูกบ่อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับอีกอีกอีกกรณีแล้วก็หุ้นไหนจะเดินช่วงไหนอย่างเงี้ยครับ ถ้าช่วงที่ถูกท่านก็เก็บกำไรไว้แต่ช่วงที่ไม่ถูกอาจจะไปต้องดึงทุนออกมาส่วนหนึ่งครับผมผมแนะนำว่าคือยังไงก็ต้องมีทุนสำรองครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ